วันนี้สถานกงสุลใหญ่นะครับมาร่วมกับคณะดนตรีของมหาวิทยาลัย UCLA นะครับจัดคอนเสิร์ตประจำปีเป็นดนตรีไทยนะครับมีทั้ง ไทยเดิมนะครับเป็นวงปี่พาทย์แล้วก็วงโปงลางด้วย
วันนี้เป็นงานแสดงของวงดนตรีไทยมหาวิทยาลัย UCLA นะคะก็มีนักนักศึกษาแล้วก็ นักดนตรีมาร่วมกันแสดง สี่สิบสาม คนค่ะแล้วก็ที่เป็นวิชาเลือกเสรีนะคะก็คือเริ่มขึ้นมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ค่ะแล้วก็จัดเรื่อยมาจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะก็จะสอนอยู่ประมาณสาม สามเทอมต่อปีค่ะมีนักศึกษาประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า คนต่อเทอมค่ะก็เรียนกันมา เจ็ด สัปดาห์นะคะวันนี้เราก็แสดงผลงานกันเลยค่ะวันนี้เราจะแสดงดนตรีไทยจากภาคกลางหนึ่งเพลงนะคะเพลงระบำไก่ค่ะแล้วก็จะเป็นวงโปงลางอีกสี่เพลงนะคะก็จะมีเพลงบายศรีสู่ขวัญค่ะแล้วก็มโหรีอีสานแล้วก็ ผู้ไทยสามเผ่าแล้วก็จบท้ายด้วยเมดเล่โปงลางค่ะตอนแรกที่เราเริ่มนะคะก็ได้รับทุนสนับสนุนจากสถานกงสุลนะคะเพื่อที่จะซื้อเครื่องดนตรีมาเพิ่มเติมนะคะให้เราได้สามารถที่จะจัดการเรียนการสอนได้อย่างสมบูรณ์แบบค่ะ เครื่องดนตรีไทยส่วนหนึ่งของมหาวิทยาลัยนี้นะคะเราได้ซื้อมาจากเมืองไทยนะคะจากบ้านของหลวงประดิษฐ์ไพเราะนะคะโดยได้รับการติดต่อจากคุณประสิทธิ์ศิลปะบรรเลงนะคะแล้วก็คุณหญิงชิ้นศิลปะบรรเลงโดยเดวิดมอร์ตันเป็นผู้ซื้อมาค่ะ
ทางรัฐบาลไทยมีความร่วมมือที่ใกล้ชิดนะครับกับภาควิชาดนตรี ของมหาวิทยาลัย UCLA นะครับที่นี่เนี่ยมีคอลเลกชันเครื่องดนตรีไทย หลายแบบมากนะครับแล้วผมผมเชื่อว่าเป็นคอลเลกชันที่น่าจะใหญ่ที่สุดในโลกแห่งหนึ่งนอกประเทศไทยนะครับมีวงปี่พาทย์มีโปงลางมีอังกะลุงนะครับมีหลายอย่างถ้ามีเวลาน่าจะได้แวะไปเยี่ยมชมห้องดนตรีไทยนิดนึง นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีดนตรีเอเชียอีกหลายประเทศนะครับมีของอินโดนีเซียของอินเดียนะครับเกาหลีจีนแล้วก็ยังมีอาหรับเลยด้วยนะครับก็แอฟริกันด้วยนะครับ